คือพื้นที่ผมเพิ่งได้คอตชมา
มันเป็นคืออะไรเป็นใบธกช
คคทชโครงการพระเทพคนอยู่ร่วมกับป่า
เอาเหรอ
อันนี้ไปหยิบหยิบให้ให้พี่ดูเร็วข้างบนเนี่ย
อ๋อเป็น
เนี่ยไปออกลงมาดูไป
ธคชอย่างเงี้ยเหรอ
เขามาพื้นที่เมื่อก่อนมันเป็นทำกินในพื้นที่เขตป่าเขาไอ้นี่แล้ว
อืมมันได้ใช่ไหม
อ่ะพี่เวลาเอาฮิวมัสหวานนะมันจะเกิดไดอะตอม
อืม
ไดอะตอมมันจะอุด ที่จริงแล้วมันคือไดไดอะตอม เกิดจุลินทรีย์ที่มันจะหนาแน่นขึ้นมาแล้วก็ไดอะตอมที่เกาะกับหินน่ะมันมันจะทำให้เป็นระบบนิเวศ แล้วทีนี้มันแพร่ตัวเหมือนที่เราเหยียบหินแล้วลื่นๆตาม
เป็นขี้ตะไคร้เหรอคะ
ตามคลอง เออนั่นแหละเขาเรียกไดอะตอม แล้วก็จะเป็นเม็ดเล็กๆ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละตัวนั้นน่ะมันก็จะอุดอุดให้แต่แต่คนเราไม่ไม่ไม่สร้างจุลินทรีย์ไม่สร้างไดอะตอม
อืม
มันก็ไม่มีอะไรอุดผนังบ่อไง ขุดปีแรกก็ผมขุดดูนะ
อืม
มันเก็บน้ำไม่อยู่ดินแถวเนี้ย
อืม
แต่ตอนเนี้ยพอปีเดียว
อันนี้มันมีตาน้ำไหมคะ
มันอยู่ มีมีข้างล่างมีมีออกหน่อย
เนี่ยเนี่ยขุดจนเตอเตอตาน้ำเลยเนี่ย
ๆอ่าเนี่ยไม้ไม้ไผ่ปักไปลำหนึ่งมันครับ
อันนี้ต้องใช้แมคโครใหญ่ค่ะพี่ ต้องใช้แมคโครใหญ่
ใช่
แมคโครเล็กเอาบ่อยู่
ตอนนั้น ตอนนั้นผมไม่ค่อยรู้จักใครพี่
อ๋อค่ะ
<laughs> มาอยู่ไม่รู้จักใครก็อยู่อย่างเงี้ย
เราก็เป็นปราชญ์ปราชญ์พระราชาเนาะ เราก็ทำตามแบบ
อ่า ใช่
ทำตามกำลังเราแหละพูดง่าย
คือคือในหลวงอ่ะเขาให้ดูขุดดูก็คือขุดหลุมหนมครก
ๆอ๋อนี่อันนี้เรียกหลุมหนมครกเหรอคะ
เป็นตัว หลุมหนมครกชาร์จน้ำ
อันนี้ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ เป็นวิทยาทานหน่อย
ขุดลงไปหก ทั้งหมดในจากปากหกเมตร
เออ ใช่ หนูดูแล้วคือหกเมตร
หกเมตรหกเมตร
แต่ว่ามันมันมันเชิงน้ำบ่อเลยนะ มันมันมันไม่ใช่แบบ
ใช่
อันนี้ความกว้างของความกว้างของของก้นหลุมอะ
อ๋อ
อยู่ที่ประมาณห้าเมตรถึงไหม
ใช่ใช่ประมาณห้าเมตร
ห้าคูณห้าเมตร อ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ่าห้าคูณห้าเมตร
บ่ออะไรนะ
อ่าหลุมหนมครกเป็นบ่อชาร์จน้ำ
อ่ะบ่อบ่อชาร์จน้ำก็คือในกรณีที่พื้นที่เราเนี่ย
คือ
เป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีเลยครับ
แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าตรงเนี้ยมีตาน้ำ
อ๋อ ให้ขุดบ่อชาร์จน้ำเนี่ยตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตก อ๋อ ตะวันตกเฉียงใต้
แล้วแล้วน้ำเนี่ยมันลงไปแล้วมันจะหมุนไปตะวันออกเฉียงเหนือ
จ้า อ๋อค่ะอุ้ยถ่ายตั้งเนี่ย ถ่ายประมาณสักห้านาทีพอละไอ้ตัวนี้
อ่า
ค่ะ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้เอ่อกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
ก็เผื่อเผื่อได้ลง TikTok นะ เผื่อเป็น เป็นเป็นวิทยาทานใน
<laughs>
TikTok เพราะว่าเอ่อพี่ทรงวุฒิพี่ขอขอชื่อนามสกุลแล้วก็เอ่อในส่วนที่พี่มีหน้าที่อยู่ดีกว่า
อ๋อ ผมเป็นป่าเศรษฐกิจพอเพียงของแผ่นดินของจังหวัดลำปาง
อืม
ซึ่งอ่ามาทำสวนผสมผสานในพื้นที่แห้งแล้งและสวนสับปะรดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปลูกไว้กินนะ เหลือกินก็แบ่งปันกันนี่แหละนะ เราก็มีรายได้ตรงนี้เพียง
อืม ทั้งหมดพื้นที่นี่เท่าไหร่นะคะพี่
ทั้งหมดที่ผมซื้อที่เนี่ยน่ะร้อยไร่
ค่ะ
แล้วก็ทำห้าสิบไร่ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ก็กลับมาเป็นหนึ่งไร่สิบสี่อย่าง กินตั้งแต่สามเดือนถึงสามสิบปีปลูกอย่างไร
ค่ะ อืม
ก็ทำทีละไร่ละไร่จนครบสิบไร่ตรงนี้เป็นสวนกาแฟสำเร็จอ่าโดยศาสตร์พระราชาแนวพระราชดำริต่างๆอ่าศึกษา
อืม
สี่ร้อยข้อห้าพันแขนงสวนผสมผสานนะครับ
สวนผสม
แต่โดยรวมแล้วก็เป็นสวนกาแฟโรบัสต้าอ่าแล้วก็สตอต้นจากทางใต้อ่าเป็นพืชพืชพื้นบ้านนะ
ต้องบอกก่อนว่า area ตรงเนี้ยอยู่ในของส่วนไหนของจังหวัดลำปาง
อ่าอยู่น่าอยู่ของ อำเภอเมืองบ้านเสด็จ
อืมอำเภอเมืองว่าเสด็จ
นะ บ้านเสด็จนะครับ
ที่น้ำอ้อยขับรถเข้ามาเมื่อกี้ทางโหดมากเลยคือ
อ่า สวนสับปะรดทั้งนั้น
เป็นป่าหมดเลยแล้วก็เป็นสวนสับปะรดหมดเลยแต่ว่าเอ่อสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพอเข้ามาในโซนของพี่คือมันเป็นโอเอซิสเลยมันเขียวไปหมดเลยท่านผู้ชมคือแบบ
สวนสับปะรด หมดเลย เขียวเลย <chuckles>
จากแห้งแล้งแบบว่าเป็นภูเขาเพราะที่เนี่ยลำปางเนี่ยเราจะที่สุดเลยหนาว
ร้อน
หนาวหนาวสุดร้อนสุดแล้วก็อากาศสวิงสุดๆคือไฟป่านะคะที่สำคัญแล้วพี่เขาว่าตีนเขาเนี่ยไฟป่าด้วย
หนาว หนาวใช่ ใช่ กระเถิบไปหน่อยร้อน <chuckles>
นะ อ่าไม่เป็นไรค่ะพี่อย่าถอยไปเดี๋ยวตกตกบ่อของตัวเอง
ตก ตกบ่อ <chuckles>
จะบอกว่าอันเนี้ยพี่ทรงวุฒิเออเรามาสัมภาษณ์ก็คือเป็นสวนผสมทั้งหมดแล้วที่สำคัญคือไม่มีน้ำเลยท่านผู้ชม
อ่า ผมเพิ่งขุดได้ สอง ปีนี้นะ ผมมาอยู่ สิบสอง
จ้ะ
ปีแล้ว
แล้วทีนี้อ่ะน้องปุ้ยมาดูในในส่วนของบ่อตรงนี้พี่เขาอธิบายคือเมื่อกี้อ่ะอธิบายแล้วเราลัดต่อช็อตตรงนั้นเลยคือความลึกพี่เขาบอกว่าต้องต้องขุดทิศไหนนะคะอันนี้คือไม่มีน้ำเลยนะท่านผู้ชมอ่ะ
อ่า ตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้
อา
ของของทิศของเขาอะ
ของ ของแปลงที่
ในแปลงที่อ่ะแล้วเราเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะมีน้ำล่ะคะพี่
อาฉะนั้น เป็นบ่อชาร์จน้ำครับ ฝนตกแล้วให้ลงซึมสู่ชั้นล่างใต้ดิน
อ่าแต่อันนี้พี่ขุดแล้วมันเจอตาน้ำเลยไง
อา ขุดไปแล้วมัน มัน เออ มันมีตาน้ำซึมออกมาอ่า
อืม
เป็นแรงกดดันจากเขาเนาะ
ค่ะ
คือหลักการมันอย่างงี้ครับ อ่า ถ้าขุดตะวันตกเฉียงใต้
อืม
น้ำเนี่ยมันจะหมุนเวียนทวนโลก หมุนเวียนกันนะครับ สวนกัน น้ำลงไปแล้วก็หมุนกลับตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม อืม
แล้วไปขุดบ่อบาดาลที่ตะวันออกเฉียงเหนือน้ำจะไม่ขาด
ค่ะ
อ่า แล้วน้ำที่มันวิ่งสวนขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือของแปลงที่เรา มันจะทำให้เวลาเราห่มดินเนี่ย น้ำที่กลับไปเนี่ยจะชื้นขึ้นมาที่รากไม้
งั้นระดับความลึกก็ต้องเป็นผลนะ
ใช่ครับ ต้องต้องต้อง
จะมาขุดตื้นๆแบบเม็ดเดียวเนี่ยคงไม่ใช่แล้วอันนี้กี่เมตรคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ อันนี้ หก เมตรครับ
ความลึกของก้นหลุมอยู่ที่
หก เมตร
ห้าคูณห้าคูณห้าเมตรเท่าที่น้ำอ้อยดูด้วยตานะเออหมายความว่ากว้างนะกว้างกว้าง
อาลึก ครับ ครับ ๆ ๆ
เราเรียกมันน้ำบ่อ
เราเรียกว่าหลุมหนมครก <chuckles> เป็นหลุม
หลุมนมคกอันนี้อันนี้เป็นศัพท์ของ
ของของของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราเลย
ใช่ๆเหมือนจะมีแก้มลิง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
อ่ามีหลักหลักเบ่งน้ำแบบแก้มลิง แล้วก็หลุมหนมครกนะครับ
ค่ะ อืม
อ่า ธนาคารน้ำต่าง ๆ อย่างงี้ ผมขุด สอง หลุม นู่นหลุม นี่หลุมนะครับ ใต้ที่
ค่ะ
อ่า ทางเข้ามาเนาะ
โอ้อันนี้เป็นเป็นแนวพระราชดำรัสของท่านเลย
ใช่
ท่านเป็นคนคิดเองแล้วก็แล้วก็ถ่ายทอดให้กับเอ่อปราชญ์
ใช่ ล หลายๆคนลอ่า
ของพระราชาเลย
อ่า คนสนิทแต่ละท่านที่มาสอน ๆ ผมนี่แหละ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งเราไม่ได้รับโดยตรง
ท่านทำในในในวังของท่านอะเนาะในพื้นที่ของท่าน่
ใชๆ ๆ แล้วก็อย่างสวนภูมิรักษ์ธรรมชาติ
อืม
อ่า ที่นครนายก อ่า มาบเอื้องของอาจารย์ยักษ์ นี่ก็ทั้งนั้นแหละครับ ได้เรียนรู้มาทั้งนั้นเลย
อ๋อค่ะ งั้นจุลินทรีย์สรรพสิ่งอะที่ว่าเอามาหมักร่วมกับมิสเตอร์ฮิวมัสกับฮิวมัสเราอะ
อ๋อจุลินทรีย์ท้องถิ่น
จุลินทรีย์สรรพสิ่งอ๋อเหรอ
จุลินทรีย์ท้องถิ่นก็คือเน้น
อ๋อ ไปเอาหัวเชื้อจากที่นครนายกอะเห็นเขาไปเอาอะที่ปทุมอะพี่พี่พี่ของ
อาจุลินทรีย์ป่า จุลินทรีย์ป่าคนในเมืองเขาไม่มี
อ๋อค่ะ
เขาก็ไปเอาที่นั่น
แล้วมันจะมีสปอร์ขึ้นไหม
ใช่ ๆ มี ๆ ๆ
อุ้ยท่านผู้ชมค่ะบอกว่าทำคลิปสั้นๆก่อนเอาน้ำบ่อนี่ให้จบเดี๋ยวน้ำอ้อยจะคุยคุยไปเรื่องอื่นเอาให้ค่ะ
<chuckles> คือคือคืองี้เอางั้น เอา เอา เอาตรง ตรงนี้เลยเนาะ
อืมค่ะค่ะเอาตรงนี้ก่อน
พอเวลาหน้าฝนเนี่ย น้ำอะ ถ้ามันไม่ทะลุชั้นหินนะ
ค่ะ
น้ำก็จะไหลไปตาม ตามพื้นที่
ค่ะ
นะ ตามพื้นที่ลงคลองไปซึ่งมัน
อืม อืมอืม
มันไหลเร็วมาก แล้วมันไม่ลง ไม่ลงชั้นล่าง
อืมอืม
ในเมื่อไม่ลงชั้นล่าง น้ำใต้ดินที่มันไม่หมุนกลับเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีสะท้อนกลับมาให้ต้นพืชในหน้าแล้ง
อืม
อ่าเรียกว่าปลูกครั้งแรกๆแทบไม่สำเร็จเลย อ่าแต่นี้พอมันสะท้อนกลับไปใต้พื้นดินของเราตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเนี่ยเราคลุมดินด้วยพลาสติกหรือใบใบไม้หรือฟางเนี่ยไปดูเลยครับ มันจะมีความชื้นเล็กๆน้อยๆตอนเช้ามืดขึ้นมาติดแล้วรากพืชเนี่ย จะได้กินแล้วก็ผ่านแล้งไปได้
อืม
อันนี้ผมผม
อันเนี้ยพี่จะบอกว่าฤดูแล้งเนี่ยไม่แห้ง
ผมลองแล้ว ไม่ไม่แห้ง
แต่น้ำอ้อยดูกลัวมากเลยอ่ะพี่นี่เดือนมีนาไง มีนาเดี๋ยวเมษาใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเมษาฝนตก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพายุก็มาละ
มาพายุก็มาแล้วแต่ว่า
ก็คือแบบก้นเนี่ยเขียวเลยท่านผู้ชมแล้วปลา
ตอนนี้
ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่
ผมไปจุ่มให้ดูไหม
น้ำจะใสเลย
ผมลงไปจุ่มให้ดูไหม อีกสองเมตรกว่าเลยอะยังอยู่อะ
พี่พี่ เฮ้ย
จริงเดี๋ยวผมจุ่มให้ดู
หมายถึงจะเอามาพี่ค่อยๆค่ะเดี๋ยวพี่ทรงวุฒิลงไปให้ดูนะคะว่า
อืม
เป็นยังไง อันนี้ไม้เนี่ยประมาณเมตรเศษนะ
อ่าเมตรห้าสิบ คือตอนขุดเสร็จเนี่ยอันนี้ดินมันจะไหลลงไปมั่งเนาะ
ค่ะ
ก็
แต่ว่าเป็นลักษณะชันเนาะ
อันนี้ไม้ไม้ไม้อยู่แค่นี้ผมเนาะ
อ่ะฮะพี่พี่สูงเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบ
อ่า ร้อยเจ็ดสิบ
ตาน้ำอ้อยนี่แม่นนะแล้วแม่ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรล่ะ
โอ้ย <laughs>
ฮะไม่ทันมองเลยตกใจหมดเลยพี่อะไรนี่
เดี๋ยว
<laughs>
ยังไม่ถึง
อ๋อโอเคคือคือลักษณะว่าเป็นเป็นลักษณะ
เออ ไม่ไหว
วี ลงไปอ่ะตัว
ใช่
วี ลงไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่แมคโครแมคโครก็จะมายืนแมคโครจะยืนตรงนี้แล้วก็ขุด
วีลงไป อ๋อ ค่ะ
นะแต่แต่ทีนี้ว่า เราเรามีปลาอยู่ผมเลยไม่ใช้น้ำ
วิดีโออยู่ใช่ไหมทำงาน ค่ะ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 
มีปลาอยู่ผมก็เลยไม่ใช้น้ำ <laughs> เรามีน้ำเราขุดบ่อตรงนั้นอีก
อ่าเราก็ พี่เดี๋ยวเราลองหว่านมิสเตอร์ฮิวมัสลงไปเนาะ
อ่า
มันน้ำมันจะใสเลยล่ะ
ผมผมเคยหว่านแล้วนะจนน้ำมันอยู่แล้วนะ
เอา น้ำใสเลยน้ำอยู่เลยตอนนั้นน้ำน้ำแห้งกว่านี้
ก็จะ ตอนนั้นน้ำแห้งเยอะกว่านี้
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับมิสเตอร์
อ่าผมผมหว่านแล้วผมผม
แล้ว
ฮิวมัสเราที่ลงน้ำเพราะว่า
พอดีผมก็
แล้วมันน่าจะใส่อะสักแป๊บนึงอะ
แต่แต่มันมีปลามันไม่ใส
ใช่เพราะว่าปุ้ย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 ใส่ที่ผาหอบเราอะที่
ใส่ค่ะ
อืม
โรงงานเรานี่ใสแล้วปลาโตไวมากเลยนะ
ใช่ ไว
<laughs>
ปลานี่ออกลูกออกหลานแก่แดดด้วยอะคือแบบว่าถึงเวลาปุ๊บนี่มี
แล้วมีลูก เยอะ
ใช่ใช่มันเป็นธาตุอาหารเหมือนกันนะ
มีลูกมีหลานเต็มไปหมดเลย ค่ะ
เขาก็กินเหมือนกันดินกินอะไรเนี่ย
ก็ ตรงนี้นะมอสก็จะขออนุญาตเอาลง TikTok ด้วยแหละความยาวนี่มันได้ไหมล่ะปุ้ยความยาวนี่หนึ่งนาทีห้านาทีโอ้มันยาวยาวไม่เดี๋ยวนี้
<laughs> ตัด
ใช้อยู่ยังไม่ได้ตัดนะ
เดี๋ยวนี้มันหก นายาวอยู่นะในใน TikTok ได้อยู่
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นองค์ความรู้ที่ว่าบอกเลยว่าไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ใช่เขาขุด
ก็เพิ่งมาได้ยินจากพี่เพราะว่าต้องกราบขอบพระคุณเอางั้น
<laughs>
งั้นพี่จบยังตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้เราจบตรงนี้ขอแบบว่าเป็นช็อตที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอันนี้คือแบบเป็นพื้นที่ที่บอกก่อนว่าที่ที่เนี่ยไม่มีน้ำเลย
อ่ะ ได้ได้ ใช่ไม่มี
แล้วก็เป็นที่ตีนเขาด้วยแล้วปกติเนี่ยมันจะไม่มีนะน้ำเนี่ย
ไม่มีไม่มีน้ำในคลองไม่เหลือเลยนอกจากฝนตกไม่มี
ไม่ ว่าใช่แล้วทีนี้พอพอขุดแบบเนี้ย
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะงั้นงั้นพี่เอาที่เริ่มต้นแล้วจบตรงนี้ว่า
ปีแรกปีแรกมีอยู่แค่ ปีแรกปีแรกที่ขุดปีที่ขุดนะมันจะเหลืออยู่ติดติดแค่นิดเดียวคืบ
อืม ค่ะ
มันก็แห้งนะ
อันนี้คือลักษณะเหมือนเราถ้าไปบุกเบิกที่ใหม่ๆอ่ะเราจะต้องทำแบบเนี้ยหลุมนมครกหลุมหลุมขนมครกเนี่ยเราต้องทำแบบนี้เลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่เราต้องทำบ่อชาร์จน้ำพอปีสอง
อ่ะ นี่นี่เรียกบ่อชัดน้ำ
อ่า อ่าบ่อชาร์จน้ำก็คือพอเราหว่านพวกอ่าตัว เรียกจุลินทรีย์ให้มันมาอุดผนังบ่อนะอย่างฮิวมัสเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็คือธาตุอาหารที่เร็วมากเลย มันมันก็จะทำให้สร้างเขาเรียกไดอะตอมหรือขี้ตะไคร่อะไรเงี้ยเนาะ
อ่าขี้ตะไคร่
มันจะปิดผนังบ่อพอฝนตกมาอีกปุ๊บ
ระบบนิเวศอ่ะพูดง่ายๆเป็นระบบนิเวศของเอ่อของของของระบบนิเวศความสมดุลของ
อ่ามัน ใช่ ของธรรมชาติ
ของของของน้ำอ่ะของของการดึงน้ำ
อ่าของน้ำของธรรมชาติใช่
ดึงน้ำกับดึงความชื้นอ่ะให้มันสะพัดให้มันช่วยกัน
เออ มัน มันก็ไม่แห้งอะเนี่ย มันก็อยู่แบบเนี้ย
อ๋อ
ก็อยู่ <chuckles> ที่จริง ที่จริงผมก็ใช้ ใช้ได้ถึงตลอดฝนเลยนะ
อันนี้พี่ขุดมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้ขุดเข้าปีที่สามแล้ว
อืม
ขุดปีที่สามแล้ว
ปีที่สามนี่คือเออเราเราควรจะขุดช่วงฤดูไหน
ผมก็ขุดเดือนเนี้ย
เดือนเมษาเนี่ยอ๋อมันจะได้รู้พอไปเจอตาน้ำน้ำมันก็มุดขึ้นมาเลย
เดือน อ่ามี ใช่ใช่ <chuckles> ใช่ มันมีแค่ชื้นๆ แล้วก็มีตาน้ำออกมาหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่เยอะหรอก
อืม
อ่า แต่ว่าปีแรกก็ยัง ยังเก็บน้ำไม่ได้เยอะ
ค่ะ
อ่า พอเราหว่านพวก อ่า ฮิวมัส หรือสารปรับสภาพดินลงไปช่วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ปีเนี่ยสองปีที่ผ่านมามันก็น้ำก็อยู่อย่างเงี้ย
อื
อ่า น้ำ น้ำก็อยู่แบบนี้นะ
ม
ก็ ก็มีใช้อ่ะ
โอเคโอเคงั้นก็คือ
แต่ว่าเรามีสองลูกตรงนู้นอีก แต่อันนู้นดินลงไปก็ยัง ยัง ยังบ่อนี้จะดีกว่าบ่อนู้นตื้นกว่า
ถ้าถ้าถ้าเกิดมีท่านผู้ชมเขาถามว่ามันเราดูดเอามาใช้ได้ไหม
ได้มันก็มีออกมาอีก
อ๋อคือมันปีนตาน้ำแต่ว่าพอดีว่าพี่ทรงวุฒิไม่ไม่ได้ดูดเอามาใช้เยอะเพราะมันมีปลาอยู่
นะมันจะมีออกมา เขาให้ปลามากินแล้วมันไม่ตาย ผมก็เลยไม่กินมันก็เลยปล่อยไป
อ๋อ
มันก็เลยออกลูกกันอยู่เลยนี้โอ้โห
เออแต่ถามว่าคือสมมุติก่อนว่าถ้าคนที่ทำไม้ผลเยอะๆเนี่ยเราไม่ได้เพราะว่าประเดี๋ยวนะคะถ้าเกิดใครเห็นเราอย่าลืมกดติดตามเนาะพี่เพราะว่า
อ๋อ ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวพอกดติดตามปุ๊บอะพี่หนูก็มีโอกาสพี่พี่ทรงวุฒิได้เมตตาในครอบครัวมิสเตอร์ฮิวมัสเรามาให้ความรู้ในในในด้านของปราชญ์พระราชาซึ่งซึ่งเราก็นัวกันแต่มิสเตอร์ฮิวมัสที่ทำไม้ผลเราไม่เคยแบบมาลงพื้นที่ที่จะมีผู้รู้ลึกจริงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ <chuckles> แต่ พอตอนนี้เรารู้แล้วว่าแบบนี้เราทำให้น้ำอยู่ได้ ผมก็จะขุดแปลงใหญ่ข้างบน
อืมค่ะ
คือพืชหลายตัวรอน้ำ
ค่ะ
เราก็ขุดทีเดียวก็ได้ได้ทุนคืนเลย
ค่ะงั้นงั้น
อ่า เราทำแบบนี้เลย
เอองั้นงั้นเดี๋ยวเราเราจะจบเอ่อคลิปนี้ไว้ในเรื่องของ
ครับผม อ่า บ่อชาร์จน้ำ หลุมหนมครกเรา
บ่อชัดน้ำหลุมขนมครกเรานะคะก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออย่าลืมกดติดตามเพราะว่าเดี๋ยวเราเราก็จะขอชมเพราะว่าพี่พี่เอ่อต้องต้องกราบขอบพระคุณพี่ก่อนเป็นอย่างสูงที่ที่ได้เมตตาให้กับครอบครัวมิสเตอร์ฮิวมัสเราได้ได้เป็นกระบอกเสียงอันนึงในการที่จะเผยแผ่ให้กับคนทั่วโลกเนี่ย
<chuckles> ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ได้รับชมบางดีนี่คนดูเรานะลาวพม่าอเมริกาก็มีบางทีแบบอยู่อเมริกาเงี้ยอยู่
ครับ คือ
รัสเซียอยู่อ่าหลายคนเลยนะที่ชมน้ำอ้อยอ่ะเขาโทรมา
เอาว่า ถ้าถ้าเราเราว่ากันตรงๆแล้วเรา
บอก
เราพูดกันถึงว่าเราไม่โจมตีใครเนาะ
อ่ะแต่
อ่ะ คนคนมีพื้นที่น้อยจะให้เขาขุดยังไง เขาก็ขุดได้เท่านี้อะ
อืมมีตังค์แค่เนี้ยพี่มีมีตังค์อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยคูณเท่าไหร่ถ้าเขาถามกี่บาทกี่บาทท่านผู้ชม
แล้วก็สา อ่ะ เออ อ่ะ ห้าพันบาท วันหนึ่ง
ห้าพันบาท
วันหนึ่ง
แมคโครน้อยด้วยนะ
แมคโครน้อย อ่ะ ลงไปเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นมา <chuckles> อ่า
อ๋อ ไต่ดุมดุมดิดดิด
อ่า เราก็อ่า แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ห้าพัน บาท แล้วก็มาเกลี่ยตรงนี้ที่ ที่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งอา
อ๋อก็ก็ก็บางทีเขาก็ต้องมีใจอยากช่วยด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดบางทีนี่แพงนะเนี่ยถ้าบางคนนี่เอาเป็นหมื่นนู่นแหละอืม
อีกวันหนึ่ง ใช่แล้ว อย่างอย่าง อย่างอย่างหน่วยงานขุดเนี่ย ขุด หนึ่ง ไร่
ค่ะ
แล้วเขามีที่ สอง ไร่ แล้วทำกินตรงไหนล่ะ
อืม
แล้วลึก สาม เมตร พอหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำอีก
อ๋อใช่ๆ
เห็นไหมผม
บางคนมีแค่ไร่สองไร่อย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ๆ
ถ้าขุดอย่างนี้นี่ตอบ ตอบโจทย์เลยนะ
อาใช่ เราต้องคิด เราต้องคิด
อ๋อ
นะ ในหลวงท่านให้อะไร โคกหนองนาโมเดล
โอ้อ๋อ สองหมื่น ปรับที่ด้วย
ขุดขุดบ่อน้ำใช้เอาขึ้นมาปลูกบ้าน
อ๋อ
ผมผิดไหม?
อ๋อ ถม ถมที่ให้มันแน่นนะอ๋อที่บ้านอ่ะ
อา ถมอาขุดขุดบ่อน้ำใช้เอามาปลูกบ้านที่อยู่อาศัย แล้วปลูกไม้รอบบ้าน
ค่ะนี่นี่นี่ดู ดูดูบ้าน
<chuckles>
บ้านในสวนเล็กๆของคุณ
อาอยู่แบบบ้าน
เอ่อของ ของพี่เขา
ๆ นี่แหละเออ
โอ้โห น่ารักมาก แล้วบ้านโปร่งมากเลยนะคะ
<chuckles>
เพราะว่า
ใช่
น้ำเนี่ย กระแส กระแสของความเย็นของน้ำเนี่ย ทำให้บ้านดูเย็น
อา
เพราะว่าปกติตอนเนี้ยร้อนมากเลยนะ
ใช่ๆโอ้เมื่อก่อนร้อนกว่านี้อืม
คือ คือเข้ามานี่งงมากเลยทำไมพี่ถึงเย็นเนี่ย เพราะมันร้อน เจ้าปุ้ยบอก โอ้โหพี่ โอ้ เข้ามาทำไมตอนแรกมันป่าแห้งแล้งหมดเลย
ตกใจมากเลย
แบบแห้งหมดพอเข้ามาในพี่เขาแบบ
ข้าง ข้าง
เขียว
ดด้านบน
เขียวแล้วก็เย็นมาก
ด้านบนนี้ก็จากนู่นมาเลยนะ ต้นฝักลิบ
อืม
ๆ นู่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ของผมทั้งหมดเลย
ค่ะ ก็ที่ประมาณร้อยไร่เดี๋ยว
ก็คือผมผม ผม ผมเว้นป่า
ค่ะ
ไอ้ตรงที่เราทำเราก็ทำ ไอ้ตรงที่เราเว้นป่าเราก็เว้นป่า ไม่ต้องรีบทำมัน
ค่ะ ค่ะ
เว้นมันไว้บ้างป่าให้มันร่มเย็น
อืม ป่าธรรมชาติเนาะ
ไม่ไม่ นะ ป่าธรรมชาติ ที่แรกมาเป็นสวนสับปะรดนะ
แล้วพี่ทำแนวต้องทำแนวกันไฟด้วยนะเนี่ย
ทำ ทำครับ ทำด้านบนหมดเลย
เออ
อา ทำ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อคลิปกันทุงที่เป็น
ครับผม
อ่า พี่ปลูกพืชกี่ระดับ อ่า เพราะว่าในเนี้ยพี่ อ่า อย่าลืมนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกดติดตามแล้วก็ไปดูใน อี พี ต่อไป เราจะรัน อี พี เลย เพราะว่าพี่จะพาเราไปชม
สวนกาแฟ
สวนกาแฟของพี่เขาเอา
อย่างสวนสะตอ
เอาสวนสตอกับสวนกาแฟนะคะแล้วก็
มมีหมดครับยางนาก็มีอยู่ด้วย
อ่ะ หลายอย่าง คือ คือจะต้องไปดูก่อนว่าพี่เขาปลูกพืชกี่ชั้นไง
<chuckles> อยู่ด้วยกันนั่นแหละ <chuckles> อา
เรานับชั้นกันเลย เพราะว่าสามชั้น
ครับๆอืมน่าจะได้สาม
ห้าชั้น เจ็ดชั้น อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
ชั้น
สามชั้นใช่ไหมตอนนี้ก็คือกี่ปีคะที่เราสร้างสามชั้นนี่กี่ปี
ตอนเนี้ยครับสามชั้น อ่า เจ็ด ปีครับ อยู่ สิบสอง ปี ทำทำผิดทำถูกอยู่
เออ
ล สอง ปี สามปี
สิบปี
อา แล้ว เจ็ด ปีหลังก็สำเร็จ
อ่า
มาทีแรกก็ลองผิดลองถูก
ตอนนี้ก็ตอนนี้เก็บกาแฟทุกวันเลยอะ
เก็บครับ เดี๋ยวไปดูว่า อะไร
นี่นะ
เอองั้น
ยังเก็บ
ขอฟัง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจบอี
<laughs>
พี นี้ไว้ก่อนนะคะ เรากราบขอบพระคุณพี่สำหรับความรู้เรื่องของเอ่อ
ครับ อันนี้รดผัก
หลุมขนมครกก่อน
รดผักได้นะ งามดีด้วย เพราะมันเป็นอาหารจากฮิวมัส จาก
มันเขียวอือเลย เออเราเราเราใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราลงไป
ที่ที่จริงรด อาใช่ ๆ แล้วรดผักนี่ชัวร์เลย
พี่เอาใส่ตัวการ์ตูน
เออ ผมใส่มาทีแรกน่าจะเป็นค้างคาว
ค้างคาวเหรอ บาง บางคนเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงที่
ค้างคาว
เขาไปเลี้ยงปลาคาร์ฟที่
คือที่
ที่กาญจนบุรีเขาบอกว่าปลามันโดดอ่ะพี่
ผมซื้อมาท
ปลามันโดด เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นสาหร่ายที่เราใส่ไปอ่ะ
อืม คือ
คือแต่ไอปลาธรรมชาติเนี่ยอาหารเลย
คือคือเรา อาหาร
อาหารเลย
อาหาร คือผมซื้อมาทีแรกผมซื้อค้างคาวมา
เออ
อา ที่ผมไปเอามา
อืม
ค้างคาวมาอย่างผงๆนะ
เพราะว่าของเราอ่ะเขาใช้เลี้ยงปลาคาร์ฟบ่อใหญ่อะค่ะ
อา
บ่อใหญ่ที่แบบเลี้ยงธรรมชาตินะที่เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟกัน
อันนี้เรื่องเรื่อง ครับ
เขาบอกว่าถ้าค้างคาวอ่ะ เรา เราใส่สาหร่ายเข้าไปด้วยไง
ๆ อา
สาหร่ายเราใส่อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับปลาบ้านๆน่ะ เจ้าปุ้ยบอกว่าพี่โอ้โหไอปลาลูกปลานะมันออกมาเต็มเลยแล้วมันมันออกกำลังกาย
นะเยอะเลย <chuckles>
มันช่วยกันมาเข็น มาเข็นผักมาเข็นไม้กระดานเล่นกัน
ทำไมเราไม่คิดบ้างล่ะ
ว่า
เราอยากกินปลามาเป็นแคลเซียม เราไม่คิดเลยว่ามันไม่กินแคลเซียมไปสร้างตัวเขาล่ะ
อ๋อ งั้นก็คือมิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่ให้หมดแล้วมันก็เลยแบบโตไวแข็งแรง
ก็ใช่เราก็มีแคลเซียม อ่าเนี่ยก็กินครับ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอบพระคุณสำหรับเอ่อเรื่องของเอ่อที่เก็บน้ำ
<chuckles> ครับ หลุมนมครก
บ่อพักหลุมหลุมขนมครกบ่อพักน้ำนะ
<chuckles> อา
ก็เดี๋ยวเรากด อี พี ต่อไป งั้นเดี๋ยวเรากราบลาตรงนี้ก่อนพี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเผื่อค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณพี่เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ ครับ
ความรู้ตรงนี้อ่ะ